เฮ้ยอามนี่ก็แปดโมงแล้วตอนไหนไอ้มี่กับไอ้เอมอนมันจะมาวะ
เออทำไมพวกมันสายกันจังเลยวะ
เออ นี่กว่าจะมาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์แม่งยิ่งเร่งอยู่ตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวก็ส่งรายงานไม่ทัน
อะไรวะเนี่ย มันก็นั่งรอ
เฮ้ย สวัสดีฟอร์ด
อ้าว
โอ้โห
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
แต่งชุดอะไรมาเนี่ย
เอาก็ชุดนักศึกษาไง
ชุดนักศึกษา
เออ
ใช่
ทำไมใส่สั้นแบบนี้
เออ
เอาปกติฉันก็ใส่แบบนี้นะฉันก็แต่งแบบนี้ตลอดมาเรียนทุกวัน
เออ
ปกติแล้วเหรอ
ใช่ปกติฉันก็ใส่มาเรียนตลอดแบบนี้นั่น
เฮ้ยแต่มันสั้นไปนะเว้ยเดี๋ยวนี้อาจารย์สุพรยิ่งเคี้ยวๆอยู่นะเว้ย
มันสั้นไป เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ยยังสั้นอีกเหรอ
เนี่ยแปดโมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปส่งรายงานอาจารย์ถ้าอาจารย์เห็นนะเว้ยโดนหักแหม
เออยังสั้นอีก แก อืม
เอารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนอยู่หอคราวเดียว
ไว
เออ
เออ
ให้ไวเลย
เออเฮ้ย
แหม เห็นไหมแล้วรีบใส่สั้นขนาดนี้แล้วเสียเวลาเราด้วย
เออโอ้ย ยิ่งคนยิ่งรีบๆอยู่
มาแล้วค่ะมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วนะค
โอ้โห
โอ้นี่
ะ
นี่
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ
อืมเปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
แมน
เฮ้ยอามกูว่ายังมันยังสั้นไปว่ะ
เออทำไมมันยังสั้นอยู่เนี่ย
เอา ยังสั้นอีกอยู่บ่ยังสั้นอีกอยู่แล้วนี่โอ้ยถ้ามันยาวกว่านี้นะฉันก็จะเดินลำบากอีก
เออ มันยังสั้นอ้ยู
โอ ยมันยังสั้นอ่ยู่ว่ะ
เออ
โอ้ยถ้าใส่ยาวกว่านี้เดี๋ยวฉันจะไปเอาผ้าถุงกับแม่ฉันอยู่บ้านมาใส่
โอ้ย
ห่วยเดี๋ยวก่อนจะไปหน้ามาหลัง นางนี่ทำไมไม่มาจะมาตอนไหน
เออแล้วนี่ไอ้มี่ไปไหนวะยังไม่มา
แม่นบ้านไหนมันจะมา
เออเดี๋ยวกูลองโทรตามก่อนนะ
เออโทรถามมึงดู
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธออย่าเฝ้าโทรอย่าเฝ้าโทร
หุยมี่
เราขอโทษให้ซุมเธอท่าโดนเติบนี่เราค่ะแต่ไปปริ้นรายงานให้ซุมเธออยู่นี่
โอ้ยมี่จริงๆแล้วมี่ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้
เออใช่ ไม่ต้องลำบากตัวเองขนาดนี้ก็ได้
เออจริงๆมี่น่ะส่งเมลมาให้เขาแล้วเขาจะไปปริ้นเองก็ได้นะ
เออ
จ้า
เออไม่ต้องลำบากดูดิแต่งตัวอุ้ย ทำไมใส่ยาวขนาดเนี้ย
อุ๊ยแต่เราก็ว่ามันมันมันสั้นนะเธอ
เออ
ว่าเดินลุ่มล่ามไปเนี่ย
เออใช่
มี่ต้องไปเปลี่ยนนะ
มันเรียบร้อยเกินไป
เอาเหรอ
เออ
เดี๋ยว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  กระโปรงมี่ กระโปรงฉัน
เป็นอย่างกระโปรงสั้นเป็นอย่าง
ยาว ยาวไป
เออ
เงา
ยาวไป
เออ
ฉันเด
ว่าสั้นไป
เออ
ยังสั้นอีกเลยนี่
สั้น
เออ
มันจะไปเป็นแบบนี้ สั้น
ไม่สั้น
ก็ดีแล้วหมุนตัวนี้
โอเคมันโอเคเห็นไหมเนี่ย
โอเคแล้วเลยนี่
เออ
ฉันเดประเทศนี่
ยาว
ยาว
กลับไปเปลี่ยน
เนาะกูว่าส่งไม่หรอกไปส่งงานเลยฉันไม่ไปแล้ว
ไม่เปลี่ยน ไม่ไปเปลี่ยนก่อนไป
บอเปลี่ยนสองมาตรฐานอันนี้ยังว่าสั้นยังว่ายาวเบอร์ของฉันฉันเรียบร้อยแล้ว
อ่ะก็มันสั้น
ก็มันสั้นไปไง
กระสังไปส่งเลยพากันไปส่งเลยฉันไม่ไปส่งแล้ว
เอ้า
หนีแล้ว
อันนี้ยังของมันวะ
อะไรของมันวะ
มันต้องเขียนให้ซุมเล่าแน่ๆเลย
เอ้ยกูงงเลย
เออ อะไร
ไปง้อมันนะนี่
ไปส่งรายงาน
ไปไปไป
เฮ้ยฟอร์ดมาทำอะไรมาซื้ออะไรจะชวนกันไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
อ่ะมีอะไรว่ามา
คือผมอยากจะขอแต่งลูกเจ้ครับ
ฮะ ยังแต่งกันไม่ได้นะลูกเพิ่งเรียนยังไม่จบเองอยู่มหก
เจ้ เจ้
โอ้ยมันไม่ได้นะนี่ลูกไม่ได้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 นะคะไม่ได้ก็ได้นะคะ
เจ้
ฮะผีหลอก
โอ้ยแม่ ผีอะไรหนูเอง
หนูไหน
มีมี่ไงคะลูกแม่ไง
โอ้ มีมี่เหรอลูกเอ้ยมีมี่ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ไปแต่งหน้าแต่งตาให้มันดีๆสวยๆเดี๋ยวผู้ชายรวยๆจะไม่มาจีบเอานะคะคุณลูก
ก็หนูเฝ้าหนูเฝ้าลงมาหาหมูหนูนี่
โอ้เหรอคะ ไอ้ฟอร์ด แล้วมึงอยากจะกล้าแต่งกับลูกกูไหม
เนี่ยแหละครับเจ้ที่ผมอยากจะแต่งให้มันก็คือแต่งหน้าไม่ใช่แต่งงานแต่งหน้าเนี่ยเวลาผมไปกับมันนะมีแต่คนกลัว
โอ๊ย